หนึ่งในปัญหาที่มาเชื่อว่าทุกคนเจอเป็นประจำ ก็คือไปในพื้นที่สาธารณะนะครับ บรรยากาศกำลังดี แล้วก็มีคนหยิบมือถือขึ้นมานะครับ แล้วก็เปิดดูคลิปโดยที่ไม่ยอมปิดเสียง หรือว่าบางทีหนักกว่านั้นนะ เปิด speakerphone คุยกับคนอื่น เป็นสมัยก่อนดูมาจะหงุดหงิดมากนะครับ ก็ช่วงนี้ลุงแมวรีวิวหูฟังตัวหนึ่งอยู่นะครับ คือ Razer Hammerhead วี สาม นะ สิ่งที่หูฟังตัวนี้ให้นะครับ ที่แตกต่างจากหูฟังในช่วงหลายปีที่ผ่านมาก็คือว่าเป็นหูฟังมีสาย เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีนะครับ หูฟังมีสายเนี่ย ซึ่งความเจ๋งของหูฟังแบบนี้ก็คือว่าไม่ต้องการแบตเตอรี่นะครับ ไม่ต้องชาร์จ ที่ตัวหูฟังเองนะครับ เป็นพอร์ต สามจุดห้า มิลลิเมตรนะ แต่เขาแถมอะแดปเตอร์แบบ ยู เอส บี ซี มาด้วยนะครับ ทำให้เสียบได้ทั้งเครื่องเล่นรุ่นเก่า แล้วก็เครื่องเล่นรุ่นใหม่นะ ก็ด้วยราคาแบบประหยัดแบบนี้นะครับ พันกลางๆเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เรียกว่าเป็นหูฟังที่เสียงสุดยอดที่สุด แต่ก็เสียงไม่ได้แย่นะครับ ลุงแมวก็เอาฟังเพลงเล่นเกมได้ปกติ ด้วยความที่มันเป็นสายนะครับ ลุงแมวก็เลยเอาพันๆม้วนๆแล้วก็ทิ้งไว้ในกระเป๋า พอมีประเด็นแบบนี้ขึ้นมาปุ๊บนะครับ ลุงแมวก็แค่หยิบหูฟังขึ้นมานะ แล้วก็เสียบโทรศัพท์มือถือนะครับ หรือว่าเสียบตัวเครื่องเล่นเกมก็สามารถปกป้องตัวเองได้แล้ว ไม่ต้องเสียอารมณ์นะครับ แล้วก็ไม่ต้องบิดจะมีเรื่องทะเลาะกันในพื้นที่สาธารณะด้วยนะ ไม่ต้องเป็นหูฟังรุ่นนี้แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ลุงแมวเชียร์ว่าใครที่ชอบมีปัญหาแบบนี้แล้วก็จะอารมณ์เสียแบบลุงแมว วิธีการหนึ่งง่ายๆนะครับ ก็คือแก้ที่ตัวเรานะ ซื้อหูฟังราคาประหยัด ทิ้งไว้สักอันหนึ่งนะครับ ไว้ในกระเป๋า ปัญหาอะไรปุ๊บ เอามาเสียบได้เลยนะ ก็จบนะครับ ฝากไว้ด้วยความหวังดีครับผม